สวัสดีครับแฟนๆโตโยต้าทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับปี 2565 นี้นะครับ สำหรับโตโยต้า ปีนี้นะครับมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ หลากหลายรุ่นมากเลยครับ ที่มาก่อนเขาเลยนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยครับ Toyota Corolla Altis นะครับรุ่น นี้เป็นรุ่น GR Sport นะครับ ครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับปีนี้นะครับก็มีการปรับ ในรูปของรูปโฉมเพิ่มความสปอร์ตให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดและเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรนะครับมาดูกันว่าในความที่เป็น GR Sport แล้วเอามาใส่ใน Corolla Altis มีอะไรที่มันเพิ่มเติมมาบ้าง หรือว่า มีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นบ้างตามมาดูกันครับ ครับในรุ่นที่เป็น GR Sport นี้นะครับ ในตัว Toyota Corolla Altis รุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับที่เป็น GR Sport ก็คือตัว HEV GR Sport นะครับที่เป็น Hybrid นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับก็คือ 1.8 GR Sport นะฮะก็ตัวเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว Hybrid ก็คือ 122 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 112 นิวตันเมตรนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัว 1.8 Sport ก็คือตัวเครื่องยนต์ เหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ 140 แรงม้านะครับ 177 นิวตันเมตรนะครับแรงบิดนะฮะ ครับในรุ่น GR Sport นี้นะครับก็จะมีการ ใส่ชุดแต่งของ GR Sport เข้าไปนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับในรุ่น HEV GR Sport แล้วก็ 1.8 GR Sport นะครับในรุ่นเครื่องที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็คือการเปลี่ยน กันชนด้านหน้านะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับกันชนด้านหน้านี่ก็จะเปลี่ยน ตรง ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นสีดำเงานะครับเมทัลลิกนะฮะแล้วก็เป็นลายรังผึ้งนะครับทำให้มันรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นเส้น สีดำเงาเมทัลลิกนะครับตัดด้วยเส้นขอบโครเมียมเนี้ย รับกับไฟหน้าทำให้มันรถมันดูเนี่ย มีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับส่วน ไฟตัดหมอกนะครับมีการย้ายจุดนะครับจากเดิมเนี่ยจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงด้านหน้านะครับที่เป็น LED ตรงนี้นะครับก็ ทำให้มันดูมีความลงตัวกับรับกับตัวกันชนหน้ามากยิ่งขึ้นครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือตัวล้อแม็กนะครับมีการเปลี่ยนใหม่นะครับขนาดเท่าเดิมนะครับ17 นิ้วนะฮะ ลายมีการเปลี่ยนนะครับให้เป็น สี two-tone นะครับทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นดูสวยงามดูดันมากยิ่งขึ้นครับ ก็ ยางก็ 225/45 R17 นะครับรุ่นนี้เป็นใส่ยางมิชลินมานะครับ แล้วก็ ในตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็เป็นชุดแต่งของ GR Sport นะครับ เรามาดูด้านท้ายบ้างนะครับก็คือชุดแต่งนะครับด้านท้ายนะฮะสเกิร์ตด้านท้ายก็ เป็นตัดด้วยสีดำตรงกลางตรงนี้แล้วก็มีครีบตรงกลางตรงนี้ครับทำให้รถมาดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับขาดไม่ได้เลยครับสัญลักษณ์ GR นะครับ นะฮะในรุ่น GR Sport นะครับไฟท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็น Full LED นะครับแล้วก็มีไฟเป็น Light Guiding นะฮะ ด้านท้ายก็ใส่เซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ2จุดนะฮะมีกล้องมองหลังครบเลยรุ่นนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านในกันบ้างว่า มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างสำหรับรุ่น GR Sport นะครับตามมาดูกันครับ รุ่นนี้ก็จะมีการ ตกแต่งภายในนะครับเฉพาะรุ่น GR นะครับก็อย่างแรกเลยก็คือตัวแผง ด้านข้างนะครับตรงมือจับประตูก็จะใส่ขอบเส้นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวมือจับนี่ก็เป็นสี piano black ดำเงานะครับแล้วก็ บุ หนังนะครับเย็บด้ายแดงนะฮะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับรุ่น GR นะครับด้านข้าง ครับส่วนพวงมาลัยก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับ3ก้านนะครับหุ้มหนัง นะฮะแล้วก็พร้อมด้วยปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับอันนี้ก็ ยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับใน รุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นไฮบริดส่วนรุ่นที่เป็น 1.8 GR Sport นะครับก็จะมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนั้นจะเป็นเกียร์ CVT 7 Speed นะครับ ครับสำหรับเบาะคู่หน้าก็จะเป็นทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้านะครับทั้งคู่หน้าเลยนะฮะแล้วก็เป็นหนัง ปุรูนะครับเย็บด้ายแดงนะครับแล้วก็มี ขอบ เส้นสีแดงนะครับ นะให้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัว ที่พักศีรษะนะครับก็จะมีปั๊มสัญลักษณ์ GR นะครับในรุ่นที่เป็น GR Sport นี้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะด้านหลังนะครับก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นหนัง สีดำนะครับปุรูเย็บด้ายแดงนะครับ เบาะก็สามารถพับได้ 60-40 นะครับ ก็ เพิ่มในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลัง นะฮะ เข้ามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ก็เบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับสำหรับรุ่น GR นะฮะก็ นั่ง กระชับรัดตัวดีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ ปรับ 4 ทิศทางนะครับ นะฮะสูงต่ำขึ้นลงนะครับ ก็เพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ ปุ่ม Push Start สัญลักษณ์ GR นี่ขาดไม่ได้นะครับในรุ่น GR นะฮะ มีอะไรอีกนะครับกระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ในรุ่นนี้นะครับ หน้าจอนะครับเครื่องเสียงนะครับนะฮะแล้วก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับก็มาครบเลย นะฮะ Smart Device Link ก็ใช้ได้ นะครับWireless Charger นะครับ Wireless Charger ก็ มีมาครบนะครับสำหรับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับสำคัญนะฮะตัว Wireless Charger เครื่องปรับอากาศนะครับเป็น แบบดิจิตอลนะครับมีพร้อม Nano E นะครับเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ สำหรับ ผู้โดยสารนะครับ ก็มีการยับยั้ง การเจริญเติบโตของเชื้อโรคด้วยนะครับระบบ Nano E นะครับเป็น ปรับแยกซ้ายขวานะครับรุ่นนี้เป็นออโต้นะฮะแล้วก็ เบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อม auto brake hold นะครับก็มีมาให้ด้วย นะฮะ พวกเรือนไมล์อะไรนี้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นดิจิตอลนะครับ ครับรุ่นนี้ก็จะมี HUD ด้านหน้าด้วยนะครับ ระบบ Safety Sense นะครับใส่มาให้ครบเลยนะครับในรุ่น GR ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็คือระบบ ไฟสูงอัตโนมัตินะครับ Auto High Beam นะครับ ระบบ เตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับแล้วก็ประคองรถให้อยู่กลางเลนด้วยนะครับตัว LDA แล้วก็ LTA นะฮะ ระบบอะไรอีก PCAT Safety นะครับใส่มาให้ด้วยนะครับเตือนเมื่อ จะเกิดอุบัติเหตุด้านหน้านะครับ Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed นะครับจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับมาครบเลยนะฮะแล้วก็ BSM RCTA อันนี้มีอยู่แล้วนะครับก็มีมาครบรุ่นนี้ Safety Sense นะคะ อะไรอีก ในรุ่นนี้มีเตือนลมยางนะครับใส่มาเรียบร้อยนะฮะ ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรุ่น GR Sport นี้นะครับ นั่นก็คือการเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับในรุ่นนี้นะครับก็จะมีการ ปรับจูนช่วงล่างใหม่ ในเรื่องของการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่สมรรถนะสูงนะครับแล้วก็คอยสปริงนะครับมีการเปลี่ยนใหม่ นะและอีกอย่างหนึ่งคือเหล็กกันโคลงด้านท้ายนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการขับขี่ความสปอร์ตความ firm นะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับในรุ่นนี้นะฮะ ก็ คงจะถูกใจนะครับสำหรับคอวัยรุ่น มากยิ่งขึ้นนะครับรุ่นนี้ GR Sport นะครับมีให้เลือกทั้ง นะฮะไฮบริดแล้วก็ตัว 1.8 ลิตรนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับ คนที่ชอบความแรงนะครับความสปอร์ตก็สามารถเลือกได้นะครับออปชั่นเหมือนกันเลยต่างตรงเครื่องยนต์แค่นั้นเองนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับพาชมรอบคันแล้วก็รายละเอียดต่างๆสำหรับรุ่นที่เป็น GR Sport นะครับ Toyota Corolla Altis นี้นะครับก็ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 รุ่นนะครับที่เป็น GR Sport นั่นก็คือ HEV GR Sport นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดตัวท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็รุ่น 1.8 ลิตร GR Sport นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะก็สำหรับลูกค้าที่ชอบความแรงเหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้นะฮะก็เพิ่มในเรื่องของชุดแต่งนะครับโดยรวมนะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การปรับจูนช่วงล่างใหม่นะครับปรับจูนช่วงล่างใหม่ นั่นคือทำให้รถเนี่ยมันมีสมรรถนะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับกดติดตามอาจารย์ออสด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกสำหรับปีนี้นะฮะก็ ในคลิปต่อๆไปก็จะมีรถยนต์เปิดตัวรุ่นใหม่ๆของ Toyota ในปีนี้อีกมากมายเลยครับ คอยชมติดตามกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามชมสวัสดีครับ